เบลล่าทำบุญกุศลเรียกได้ว่าน่ารักเสมอค่ะสำหรับสาวเบลล่าราณีที่โด่งดังสุดๆติดอยู่ที่แนวหน้าระดับซุปตาเมืองไทยต้องบอกเลยว่าทางด้านเบลล่าเองมีจิตใจที่ชอบทำบุญมากๆค่ะหลายครั้งเจ้าตัวก็มักจะทำบุญก่อนหน้านี้ทางด้านสาวเบลล่าเองร่วมกันส่งกล่องพลังใจไปให้ผู้ที่รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 ทั้งหมด 20,000 กล่องโดยได้ระบุข้อความว่ากล่องพลังใจจากเบลล่าก็เริ่มออกเดินทางไปส่งถึงมือให้กับครอบครัวที่มีปัญหานั่นเองค่ะกับล่าสุดทางด้านของพลอยซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าราณีออกมาโพสต์หลังจากเบลล่าราณีถวายทองคำ1กิโลครึ่งหรือว่า 103.35 บาทที่พระธาตุเชิงมุมโดยได้โพสต์ข้อความระบุผ่านอินสตาแกรมเนื่องจากปีที่แล้วน้องเบลมีการทำบุญรำถวายพระธาตุเชิงชุมพลอยและน้องจึงมีโอกาสทราบข่าวการทำบุญบูรณะปิดทองพระธาตุแล้วก็บอกบุญรวบรวมปัจจัยส่วนตัวก็จากกัลยาณมิตรรวมทั้งสิ้นทองคำ 103.35 หรือประมาณ1กิโลครึ่งกว่าปัจจัยเงินสดอีกบางส่วนเพื่อถวายทองคำหุ้มปลียอดพระธาตุเชิงมุมพระธาตุนี้ก็เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะทางทีมงานต้องขออนุโมทนาบุญกับสาวเบลล่าด้วยค่ะ